สวัสดีครับมีโทรศัพท์นะครับโทรมาจาก เอฟ ซี ของผมจากสะเดาสงขลานะครับทำรถคันหนึ่งแล้วมันแล้วก็มานั่งดูคลิปรถผมว่าทำแล้วมันทำไปมันไม่ไปเหมือนกับในคลิปที่พี่ต้อมทำปัญหาคือทำอุปกรณ์ไปแล้วทำเครื่องไปแล้วเนี่ยมันขี่แล้วมันบ่ไปนะครับเนาะงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมอ่ะจะทำการส่งอุปกรณ์ที่พวกผมเอาใส่ในรถพวกเนี้ย ส่งไปให้พี่ชุดแรกก่อนจากที่ผมส่งอุปกรณ์เบื้องต้นที่ผมใช้ในรถของพวกผมเนี่ยให้พี่เนี่ย อาการรถของพี่มันจะดีขึ้นหรือเปล่าผมจะส่งลงไปที่สะเดาคืออะไรตามมาครับ ตามมาเลยตัวนี้ครับ หลักๆเลยเนี่ยที่ผมถามสเปคแกแกบอกว่าแกทำนู่นน่ะโหทำตั้งแต่ว่าหกสิบหก หกสิบเจ็ดชักสามอ่าที่ผมถามเขาพอถามว่ากองเดิมไหมยังเดิมอยู่คำถามดูนะครับคืออุปกรณ์ทุกอย่างนะครับเนาะมันมีความสำคัญนะครับเกี่ยวกับการทำรถเนี่ยแต่ก็อยู่ที่สูตรของแต่ละช่างอันนั้นก็แล้วแต่สไตล์ของท่านแต่ว่าพอท่านทำแล้วเนี่ยมันประตอบโจทย์นะครับโทรมาถามผมว่าอุปกรณ์ของพี่ต้อมมันใช้อะไรก็จะแนะนำนะครับเนาะอ่ะสิ่งที่ผมจะต้องส่งลงไปคืออันนี้คือชุดกรองอากาศแต่งนะครับ แบบนี้ทำการเพิ่มขยายห้องอากาศในกรองของท่านให้มันใหญ่ขึ้น นะครับพร้อมกับกรองน้ำแบบนี้นะครับ เอาไว้ดูดอากาศเพราะว่าหนึ่งเนี่ยลูกสูบของท่านมันใหญ่เบ้าฝาของท่านมันใหญ่มันมีระยะชักเพิ่มเติมอากาศเยอะต้องมีการต้องมีอากาศเข้าไปผสมกับน้ำมันนะครับเนาะเอาประมาณนั้น รถของพวกผมใช้ชุดนี้นะครับเดี๋ยวส่งลงไปหนึ่งชุดแกก็ถามว่าพี่ต้อมใช้แคมอะไร ผมไม่ได้การันตีนะครับว่าแคมชาร์ปที่ผมส่งลงไปเนี่ยมันจะทำให้รถพวกท่านแรงหรือเปล่าเพราะว่าองค์ประกอบโดยรวมในเครื่องของท่านเนี่ยมันต้องคุยกันในในในอีกช็อตหนึ่งเนาะแต่ว่าในเมื่อพี่บอกว่าพี่ต้อมผมอยากได้ชุดอุปกรณ์ที่พี่ต้อมใช้ผมก็จะส่งอุปกรณ์ที่ใส่ในรถของพวกผมลงไป สอง นะครับอันนี้สองชุดนะต้อมเวลารอบร้อนอ่ะสปริงผมหายแรงกดไม่มีเลยแกบอกแก้ไม่หาย ผมก็จะเอาสปริงในชุดที่พวกผมใส่ในรถวิบากรถแข่งของพวกผมมาส่งลงไปซึ่งนะครับ คือสปริงชุดนี้ นะครับแต่ไอตัวเนี่ยผมส่งตรงจากโรงงานเลย นะครับพี่น้องที่อยากได้สปริงรุ่นไหนติดต่อมาหาผมถ้ามันมีเหลือเดี๋ยวแบ่งปันแต่ผมบอกไปเลยว่าสปริงที่อยู่ในมือผมคนละกี่ที่วางขาย พี่แกบอกว่ามันจับไม่อยู่อ่าเดี๋ยวจัดให้อันนี้สามร้อย แอล นะ อันนี้สองห้าศูนย์ผมใส่รถแข่งผม นะครับนี่ เค เอส อาร์ รถแต่ละคันผมบ่เคยบืดเลยนี่ร้อยสิบนี่ไอ้คันนี้ผมเอาไปดันดอย นะครับนี่ อันนี้จะมี KLX ร้อยสี่สิบตัวพิเศษ เดี๋ยวผมจะเข้าตัวนี้ก่อนอันนี้คือ ดับเบิลยู อาร์ เดี๋ยวเข้าตัวนี้ก่อน อันนี้คือ KLX ร้อยสี่สิบนะครับเนาะตัว standard นะครับแล้วต่อไปมันจะมีอีกผมจะเหลือแค่นี้นะ อีกสองชุดเนี่ยอันนี้คือร้อยสี่สิบรุ่นพิเศษ Open Open เนี่ยผมเหลือแค่สองชุด Open นะครับและ ผมมีพิเศษสุดๆก็คือนี่ครับรุ่นพิเศษ Open Top ผมเหลือแค่สองชุด อันนี้สำหรับรถที่ทำการ modify เครื่องมาหนักๆฉะนั้น สะเดาผมจะส่งชุดนี้ผมจะไปให้ท่านชุดหนึ่งเพราะผมเลยแค่อันเดียว นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะเก็บไว้ เดี๋ยวผมจะขึ้นท่านลองว่าไอ้ตัวเนี่ยมันจะจับโดดจับดีดขนาดไหน สรุป อุปกรณ์ชุดนี้มากล้องมา สรุปนะครับอุปกรณ์ชุดนี้ที่ทางผมต้อมกระชายดำ ที เค ดี จะจัดลงไปในชุดแรกคือชุดกรองอากาศแต่งชุดนี้นะครับ เนี่ยครับกรองอากาศแต่งสอง แคมชาร์ปของพวกผมนะอาจจะส่งลงไปสามสปริงตัว open top สำหรับใส่รถของท่าน อ่ะ ทีนี้กล้องถอยออกไป และอีกอย่างหนึ่งไอ้ตัวเนี่ยมีส่วนนะแต่ผมบอกว่าค่อยว่าเพราะถ้าเกิดสมมุติว่า ถ้าส่งอุปกรณ์ลงไปแล้วรถท่านมันยังไม่จบมีอย่างเดียวครับท่านถอดเครื่องรถของท่านขึ้นเชียงใหม่ เดี๋ยวผมจะทำให้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้ผมบอกไปเลยว่าอันเนี้ยไม่ได้ระเบิดแคลง อ่ะนี่นะครับ ไอ้สเต็ปเนี่ย อันนี้คือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าซีซี ไอ้คันที่ผมเอาไปดันปลายอ่ะ
นี่อันก็แง่ที่ไหน
ครับเขาเรียกว่าใช้ skill ไปใช้ skill แล้วจะไปทางไหน นี่ ถ้าสังเกตนะครับ มันออกมาเป็นลูกๆนะ เห็นไหม พี่กินไหม ไอชุดเนี่ยผมจะทำให้หลังจากที่ท่านส่งเครื่องยนต์ขึ้นมาเชียงใหม่แต่ว่าตอนเนี้ย ท่านไปไล่รถของท่านก่อนว่าอุปกรณ์ที่ผมจะส่งลงไปเนี่ยอาการมันเป็นยังไง ฝากคลิปนี้ให้ กับพี่น้องผมที่สงขลาครับผมขอบคุณมากครับ